ข้าวคลุกค่ะวันนี้คลุกอะไรอ่ะ คลุกวงในเอาไม่ใช่ ข้าวคลุกกะเพรานะจ๊ะวันนี้มาทำเลยค่ะ เริ่มหั่นเลยจ้า กะเพราบางที่เขาก็ใช้แต่กะเพรากะเพรา แต่ฉันอยากกินอย่างอื่นด้วยอะเธอนอกจากกะเพราฉันอยากกินผัก ฉันต้องการวิตามิน ฉันก็เลยใส่ผักดอยๆเข้าไปนิดนึง มีหอมใหญ่ ถ้าแบบว่าอยากกินแบบกะเพรากะเพรากะเพราคือเนื้อสัตว์และกะเพรา ก็หากินร้านอื่นเนาะ ร้านฉันมี ถ้าฉันต้องการวิตามินอ่ะเธอก็ต้องใส่วิตามินบ้างอะไรบ้าง เนาะ ก็นิดหน่อยเอง ก็มี เห็ดนะจ๊ะ เนี่ยเห็ดอย่างเงี้ยเห็ดเห็ดอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ หอมใหญ่ อะไรอีกต้องการสีแดง ต้องการสีแดงคือพริกชี้ฟ้าจ้าพริกชี้ฟ้าค่ะหั่นไปนะจ๊ะ สักนิดสักหน่อย เพิ่มสีสัน พอละ มีเห็ด พริกชี้ฟ้า แล้วก็น้องหอมใหญ่ อันนี้นะจ๊ะผักกะเพราฉันค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็หมูสับนะจ๊ะ เตรียมผัดค่ะแล้วก็มีข้าวหนึ่งถ้วย อันดับแรกกระทะเกลี้ยงๆเกลาๆทำอะไรก่อน ทอดไข่สิจ๊ะ ทอดไข่ค่ะ เมื่อกี้ขยับไข่ไปมาแตกโละ มาได้กินไข่ทอด จะกินไข่เจียวนะสู ไม่ชอบไข่ดาวชอบกินไข่เจียว ไข่เจียวไข่เจียวฟูฟู ใส่ผักหญ้าซาปลีไปนิดนึง ผักหญ้าซาปลีมันเป็นคำซอยนั่นเธอ สักนิดนะ เดี๋ยวปลาเค็ม พริกไทยหน่อยนึง ความเร็ว ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่รู้กะเอา น้ำมันร้อนค่ะน้ำมันร้อน ระวังกระเด็นใส่ตานะสูระวังด้วย ดิฉันก็โดนหลายแผลแล้วค่ะ การเป็นแม่ครัวกับการโดนน้ำมันกระเด็นมันเป็นเรื่องธรรมดา เราก็เลยต้องมีว่านหางจระเข้อยู่แถวๆนี้ค่ะ เตรียมพร้อม ว่านหางพร้อมถ้าเกิดว่ามี น้ำมันกระเด็นปั๊บ ว่านหางก็ทำงานทันที เจียวไข่ อันนี้ทำกินเองค่ะเมนูนี้ request เองหิวข้าวค่ะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ตลอนตลอนทั่วทิศตอนนี้สี่โมงยี่สิบนาที อีฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเธอ อ่ะไข่ค่ะไข่เจียว ไข่เจียวร้อนร้อน ต้องการคนป้อนเอาไม่ต้องป้อนค่ะกินเองได้ค่ะมีมือมีตีนจ้า กินเองนะจ๊ะ ฮะ ลูกค้าสั่งข้าวฉันทำประมาณสิบนาทีลูกค้ากินห้านาทีได้มั้ง อย่างเร่งด่วน นางเขบนางเขบ ปึ๊บ ต่อไป ผัดหมูอูดอูดนะจ๊ะ น้ำมันออกหน่อยอ้วนแล้ว ใส่หมูอูดอูดค่ะ ผัดค่ะผัด ทำของร้อนต้องใจเย็นๆ ผัดไปผัดมาเดี๋ยวนางก็สุกเองนะคะ ใจเย็นๆอันนี้เราคลุกข้าวเราก็ไม่ต้องการแฉะมาก เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนึง แค่นี้พอ ให้นางแบบว่ามีความชุ่มชื้น เหมือนมีมอยส์เจอไรเซอร์อ๋อไม่ใช่น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ให้มันชุ่มชุ่มนุ่มๆอย่างนี้อืม ผัดไปค่ะ เนี่ยหมูก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วจ้ะ กินเองไม่ต้องใส่เยอะเนาะ มันเผ็ดนะสู้ อันนี้พริกกระเทียมนะคะ นิดหน่อย มันเผ็ด ใส่ซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มสีสัน ให้น่ารับทานค่ะ มามากินแล้ว ทีนี้ของชาวบ้านก็อยู่เปล่าใช่ไหมของฉันยังมี ใดๆ เพิ่มด้วย นอกจากโปรตีนเราก็ต้องมีวิตามินนะจ๊ะ ใส่เข้าไปค่ะ ผัดค่ะ ปรุงค่ะ รสดีค่ะ คุณน้องผงนัวนิดนึง ผงนัวมันไม่ได้มีอันตรายต่อสุขภาพนะคะ คนมี คนวิจัยเรื่องผงนัวมาแล้ว ว่าการใส่เกลือกับผงนัวในปริมาณที่ ไล่เลี่ยกัน มันจะช่วยลดโซเดียมได้นะคะ จากที่เราเข้าใจผิดว่า ผงนัวมันจะ ทำให้ผมร่วง ทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพ มีคนทำวิจัยนะเธอ วิจัยปริญญาเอกเรื่องผงนัวตายตายฉันก็เพิ่งรู้ เขาบอกว่า ถ้าใส่เกลือ แล้วก็ตัดกับผงนัวนิดนึง มันก็ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ อันนี้เพิ่งอ่าน ดูวิจัยเข้ามา แวบๆ จากที่ไม่อร่อยก็อร่อยก็ได้ เนาะ กะเพราค่ะ อันนี้กะเพราข้างบ้านค่ะ ปลูกเองค่ะ กะเพราปลูกเองหอมๆเลยจ้ะ โอ้หอมมาก ไม่มีกลิ่น แล้วก็ใส่ข้าวไปเลยจ้ะ มันต้องเผ็ดแน่ๆเลยหน้าตาดูเผ็ดเผ็ด แล้วฉันก็ไม่ชอบกินเผ็ด เอาลองดู ซิมเบิง ซิมซิมซิม อืมได้ เป๊ะเวอร์ ขอเผ็ดนิดนึงไม่เป็นไร นั่นคือกะเพรา ผัดกะเพราใดๆ texture นางต้องเผ็ดนำนะคะ แล้วก็ความกลมกล่อม อื่นๆก็ตามมา เสร็จแล้วเรียบร้อย ผัดกะเพราข้าวคลุกกะเพราเออ จัดจานก่อน อันนี้ค่ะ ข้าวคลุกกะเพรานะจ๊ะ โอไข่เจียวอร่อยอร่อยค่ะ พักก่อนขอกินข้าวก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บ